แพล่องแก่ง แหล่งปูราชินี วิถีหัตถกรรมทำนก ผาน้ำตก พบถ้ำงาม นามไทรโยค
ผมนายประกอบเส้งหลิวนะครับ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลไทรโยคนะครับ พื้นที่ของตำบลไทรโยคเนี่ยประกอบไปด้วย แปด หมู่บ้าน แล้วก็มีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ตารางกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับ ประชากรในพื้นที่ของเราประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ปลูกพืชไร่พืชสวนนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะประกอบธุรกิจการท่องเที่ยว เรามีรีสอร์ทที่พัก รวมไปถึงมีน้ำตกไทรโยคใหญ่นะ มีถ้ำดาวดึงส์ รวมไปถึงวิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่เราจะตั้งขึ้นมาในพื้นที่ของตำบลไทรโยค เทคนิคในการทำงานของเทศบาลตำบลไทรโยคนะครับ เรายึดหลักนะครับ ก็คือการจัดการแบบมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะครับ และหลักคิดที่สองนะครับ การสร้างการมีจิตอาสานะครับ แล้วก็การจัดการตนเอง อันนี้เป็นเป็นสามหลักนะครับ ที่ที่เราใช้อยู่ในการพัฒนาพื้นที่ตำบลไทรโยค โดยเราพัฒนาร่วมกันของ พื้นที่นะครับ ก็คือมีท้องถิ่นนะครับ ก็คือเทศบาล มีท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็มีภาคประชาชน และที่สำคัญมีหน่วยงานของรัฐสนับสนุนในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆนะครับ ทำให้การบริหารจัดการของตำบลไทรโยคของเราเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธันวาสะอาดชื่น ประธานสตรีหมู่บ้านแก่งประลอม บ้านแก่งประลอมจะมีภูมิประเทศ ติดภูเขาและแม่น้ำแควน้อย ส่งผลให้มีการสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นและสวยงาม ได้แก่รีสอร์ทไทรโยคมันตา มีลานกางเต็นท์และกิจกรรมล่องแพ อีกทั้งยังมีภูมิประเทศที่เหมาะสมแก่การทำเกษตร ผลผลิตที่ขึ้นชื่อของหมู่ที่หนึ่งได้แก่ ส้มโอ ทุเรียน เงาะ นอกจากนี้ยังมีประเพณีสำคัญคือปิดทองหลวงปู่ทวดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และมีโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของพระราชดำริของพระเทพ ในส่วนของกิจกรรม เด่นของหมู่บ้านจะเป็นการตรวจสุขภาพของคนในชุมชน ซึ่งทำร่วมกันสตรี และอสมเป็นประจำทุกเดือน เพื่อแสดงความรักและความห่วงใยคนในชุมชนค่ะ
ครับผมนายสายชนกาวงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านของผมมีจุดเด่นคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีพระปฐมองค์ใหญ่และต้นจามจุรียักษ์อายุกว่าแปดสิบปีแพพักที่โด่งดังระดับประเทศ ประเพณีและวัฒนธรรม มีการมอญของชาติพันธุ์ มีประเพณีลอยกระทงประจำปีของตำบลและมีการปิดทองหลวงปู่เทพนิมิตรและหลวงปู่พรหมา
ดิฉันนางสุกัญญาทิพย์สุขุมเป็นประธานกลุ่มสตรีหมู่สาม หมู่บ้านทุ่งย่างมีจุดเด่น มีวัดทุ่งกังย่าง ซึ่งมีผลิตภัณฑ์จากต้นตาล เพราะเรามีตาล สองพัน ต้น มีปาล์ม มีขาม มีกลุ่มแปรรูปขมิ้นจากกองทุนบทบาทสตรี มีป่าชุมชน สองร้อย ไร่ ซึ่งเราได้ขับเคลื่อน มีเจดีย์มอญไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของหมู่สามค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่บุญเหลือเนตรสดนะครับ ผู้ใหญ่หมู่สี่บ้านแก่งจอ หมู่สี่บ้านแก่งจอนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมนะครับ ปลูกยางพารา มีส้มโอ มีเงาะนะครับ แล้วก็มีงานประดิษฐ์ที่ขึ้นชื่อก็คือนกประดิษฐ์ที่สร้างชื่อให้กับหมู่บ้านเราครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาริกา สุเกิน รองประธานสตรีหมู่บ้าน หมู่ห้า บ้านแม่น้ำน้อย ที่มาของบ้านแม่น้ำน้อยเกิดจากแม่น้ำสองสายจากพม่าและทองผาภูมิไหลมาบรรจบกัน ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์และธรรมชาติที่สวยงาม กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนโดยเฉพาะน้ำตกน้ำโจร ปูราชินี และมีกิจกรรมล่องแก่งชมธรรมชาติ ลานกางเต็นท์ นอกจากนี้เรายังมีส้มโอที่รสชาติอร่อยขึ้นชื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายยืนยงปานรงค์กำนันตำบลไทรโยค หมู่บ้านดาวดึง มีกิจกรรมเด่นและเข้มแข็ง ได้แก่กองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่ส่งเสริมการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน มีกิจกรรมจิตอาสาดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน ช่วยเหลือและดูแลผู้สูงอายุภายในตำบล แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติได้แก่ถ้ำดาวดึง ชมความสวยความงาม หินงอกหินย้อย โถงและห้องต่างๆ ภายในถ้ำ ประเพณีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ในวันขึ้นปีใหม่บนสะพานดาวดึงส์ยาว ห้าร้อย เมตร
สวัสดีค่ะ รัชดาวันผงทองนะคะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลไทรโยค บ้านวังลูกแก้ว จุดเด่นของไทรโยคคืออุทยานแห่งชาติไทรโยค มีน้ำตกไทรโยคใหญ่ ซึ่งไหลจากหินผาลงสู่แม่น้ำแควน้อย แล้วก็ข้างในนั้นจะมีการล่องแพ แพพัก แพเปียก ระหว่างล่องแพก็จะชมทัศนียภาพ มีหินงอกหินย้อยสวยงามมากค่ะ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากมาย และเป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชลิตาเส้งหลิวนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด บ้านท่าเตียนนะคะ จุดเด่นของเราก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านศาสนาค่ะ มีวัดทั้งหมดสามวัด มีสถานปฏิบัติธรรมหนึ่งสถานที่ และมี ที่พักสงฆ์อีกหนึ่งที่นะคะ ทางหมู่บ้านของเราจะมีลอยกระทงสะเดาะเคราะห์ของกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ มีบวชเณรภาคฤดูร้อนประจำตำบลค่ะ และมีปิดทองหลวงพ่อเดิม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ มีผลิตภัณฑ์ชุมชนก็คือน้ำพริกเผาขุนแผนแสนสถานค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศของกลุ่มสตรีจังหวัดกาญจนบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
แนวทางการพัฒนา ทำพอดีตามวิถีไทรโยค เกิดจากการนำข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลด้านต่างๆของตำบลไทรโยค ข้อมูลด้านสภาพปัญหา และร่วมกันพิจารณาถึงจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคของตำบลไทรโยค เพื่อนำมาวิเคราะห์ข้อมูลผ่านโปรแกรม ซี ไอ เอ จากการวิเคราะห์คุณภาพชีวิตด้วย ซี ไอ เอ ทั้ง ห้า ด้าน ประเด็นที่มีความสำคัญและต้องการพัฒนาที่เร่งด่วนในระดับตำบลคือประเด็นการพัฒนาด้านแก้ไขปัญหาความยากจน ผลสำเร็จที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน คือ ตำบลมีฐานข้อมูลสารสนเทศชุมชน และนำมาใช้ในการวางแผนการพัฒนาชุมชนและตำบล รวมกับเทคโนโลยีองค์ความรู้ นวัตกรรม เพื่อพัฒนาให้เป็นชุมชนแห่งอนาคตที่เข้มแข็ง สามารถบริหารจัดการและพึ่งพาตนเองได้ และประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชน และตำบลให้เกิดการพัฒนา และเป็นประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริม และพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนฐานราก สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน นำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ทั้งสามมิติได้แก่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนของประชาชนและชุมชน ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิต